คนแบบนี้ไม่ดีเลยนะ คนแบบไม่มีคุณธรรม
คือ คุณผู้ชมครับ พอดีว่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ที่อัดในวันนี้ เป็นวันที่ 27 นั่นเอง ก็อยากจะบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมแบบหัวร้อนมากเลยฮะ ก็ เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่าผมอัดไปแล้ว 1 คลิปนะ เป็นคลิป 12 นาทีเลยนะ ก็คืออัดคลิปรีวิวเจ้ามูลดุริยางค์ไปนั่นแหละครับ จริงๆแล้ว คือผมอัดไป 3 คลิปแล้ว คลิปแรกจะเป็นคลิปของวันที่ 24 อัดไปก็คือเป็นคลิปปั้นมูลดุริยางค์ Max นั่นเอง กบ 20 ตัวที่เก็บมาตลอดไม่ได้ออกเลยครับ <laughs> คือแบบ โอ้โห ก็คือยัดไปเลยครับ 20 ตัว แล้วพอทำเสร็จเผลอลบคลิปนั้นทิ้งครับ ก็แบบ คือตอนนั้นอยู่ในช่วงลบรูปด้วย ประมาณ 500-600 รูป แล้วมันรวมกันอยู่ในนั้น ก็คือมันหายไปเลยฮะ มาคลิปที่2 ก็คือวันที่ 27 ก็คือทำไปแล้วฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงผมนั่นเอง ไม่รู้คลิปนี้ได้ยินไหม น่าจะได้ยินแหละ ก็ <coughs> โอเคครับ โอเค มาดูกันเลย ก็จะเป็นมูลดุริยางค์นั่นเองนะครับ ซึ่งมีเลือดอยู่ทั้งหมด 65 ล้านนะ เกียร์ก็จะเป็นคริสต์มาส full set นั่นเองนะครับ ก็ประมาณว่าแบบเป็นค่าสูงที่สุดนะครับ ผมใส่ค่าสูงสุดเลย แล้วก็ต้านหลบก็แบบเยอะนะ 80 90 แล้วก็ได้ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่อีกลบ 30% นะครับ กระดิ่งค่าสูงสุดนะครับ ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ลบ 30% นี่เลยนะ คือแบบมันก็เยอะอยู่อะ แล้วก็จาก <laughs> สภาพก็คือผมจะให้ดูนะ คืออันนี้ผมแบบอัดเป็นคลิปที่3อะ ผมต้องทำอะไรซ้ำๆ เฮ้ย ไปดูกันที่ด่าน 444 นะครับ ผมจะให้ดูนะว่า ตัวในทีมผมอะ ผมใส่เกียร์คริสต์มาสไปเกือบครบทุกตัวแล้ว ดูนะครับว่าแต่ละตัวคือแร่น้อยมาก โดยเฉพาะเบลกับเห็ดพิษคือแบบ น้อยแบบน้อยจริงๆอะ ไปปล่อยตัว มันน้อยแบบน้อยจริงๆเลยครับ มันก็เลยแบบพัดไปเลยแล้วกัน ผมก็เลยแบบรู้สึกดีมาก โอเคแช่ ต้องการให้แบบจบเร็วที่สุดนะ สังเกตนะว่ามันเป็นอะไรที่สร้างเร็วมากนะ 4.5 วินะครับ นี่นะ ก็แบบ ต้องจบให้เร็วที่สุดฮะ นั่นแหละ คือสังเกตได้เลยว่าทีมผมอะปล่อยตัวเร็วมาก คือแบบตั้งแต่ที่เนี้ยแร่มันน้อยลงคือมันปล่อยตัวแบบเร็วมาก เบื่อว่ะ ทำคลิปเป็นคลิปที่3 เจ็บคอหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ PVP กันดีกว่า แต่ละตัวเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะว่ามันแบบมันแร่น้อยฮะ แร่น้อยมาก ดีนะที่คลิปที่แล้วผมไม่ได้แบบตี PVP ให้มันแบบอันเนี้ย ไม่ได้ตี PVP ให้ขนนกหมด ตีแค่2รอบฮะ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะ ไป โอเคครับ ก็นี่นะ ดูนะครับ ผมตีไปแล้วนะ2รอบ คือก็ชนะทั้ง2รอบอะ ก็คือฝั่งเขาก็คือโดนแร่หนืดฮะ โดนแบบหนักหน่วงมาก ก็คือไม่ยอมตายสักทีนะ 2ตัวที่ปั้นแม็ก ไปเดี๋ยวเราหาทีมสู้กัน จะทดสอบให้ดูเป็นรอบที่3นั่นเองนะครับ <laughs> ก็ยังดีที่ยังเหลือขนนกเอาไว้นะ อันนี้มีตัวบิน ผมไม่เล่นกับตัวบินนะ ตัวบินอีกแล้ว ทีมนี้ ขอแบบทีมที่ตัวแม็กเยอะๆเลยแล้วกัน เฮ้ย อันนี้ก็เยอะนะ มีชินจังด้วย ลองดูไหม ลองดูแล้วกัน มีธาตุไฟเยอะอยู่นะ จะให้ดูว่าแบบ ดุริยางค์กับบอสเคเรายืนนานแค่ไหนนะฮะ ฝั่งเขาจะโดนแร่หนืดเองหรือเปล่า ไม่รู้ ไป ลุย โอเค โดนแช่ครับ ไม่สนฮะ เรามั่นใจในทีมตัวเองฮะ โอเค นี่นะ สังเกตดูนะครับว่าดุริยางค์ กับบอสเคคือยืนแบบหนักหน่วงมาก คือแบบ ไม่แทบไม่ตายเลยจะว่างั้นก็ได้นะครับ คือในลีกนี้มันก็ ไม่ค่อยมีเกียร์ด้วยไง แล้วคือผมใส่เกียร์ให้แบบมันยืนนานยืนถึกอะ คือบอสจระเข้มีเกียร์7ดาวชิ้นเดียวเองนะ มันก็ยืนแบบยืนหนักหน่วงมาก ถ้าใส่เกียร์เป็นนะฮะ มันก็จะเป็นอะไรที่ หนักหน่วง แบบบอกไม่ถูก โอเค วิ่งไปเร็ว นั่นแหละ ดูนะ สังเกตว่าแบบ ฝั่งเขาคือแบบไม่แทบไม่ได้ออกเลยนะ เพราะโดนแร่หนืดนั่นเอง แบบไม่ได้ปล่อยตัวออกมาเลยอะ เนี่ยแหละคือข้อดีของการปั้น2ตัวนี้นะ ใครที่มีนะ แนะนำให้ปั้น Max ก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนจะปั้น Max นะ ควรปั้นเป็นตัว damage ก่อนจะดีที่สุดนะครับ เนี่ยมาดูเกียร์กัน เกียร์ใส่ผิดด้วยนะประเด็น ใส่เกียร์ผิดอ่ะขัดใจมากเลยอ่ะ ทีมแรกถือว่าโมฆะไปแล้วกันนะ ไปดูทีมต่อไป เมริโอดัสว่ะ มีตัวบินด้วยไม่เอา ทีมนี้ไม่เอาครับ ทีมนี้ หม้อบินหนีเลย นี่ทีมนี้แล้วกัน ทีมนี้มีตัว Max 9ตัวนะครับ ทีมผมมีกี่ตัวนะ 6 ตัว ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 โอเค 6 ตัวกับ 9 ตัวนะ แล้วตัว damage ผมคือริวนะ ที่แบบ damage หนัก แล้วก็ คือแม่นยำทักษะตั้ง 100% ไง 100% นี้ได้มาจากไอนะครับ อุ้ยดาวินชีฝั่งนั้นคือแบบ ไอใช้ skill 2 เอ้ยริวใช้ skill 2ดิ จัดการดาวินชี เอา <laughs> ทำไมโดน stun น่ะ โดนเห็ดพิษที่ดาวินชีก๊อปไปแน่เลยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ combo ล้างบางฮะ โอเค โอเค น่าจะแพ้หรือเปล่า ไม่รู้พลาดไปแล้ว แช่ไป ขีปนาวุธ ยิ่ง แต่ทีมเขาเหลือเยอะเลยอะ ริวจัดการดิ นั่นแหละ เอาดาวินชีออกไปริว หุยอาม่าทีมเขาคือแบบ แทบไม่ตายเลยมั้งนั่นน่ะ ฝั่งเขายังไม่ได้ใช้น้ำแข็งใช่ไหม โอ้โห นี่เราสู้ผิดทีมไปหรือเปล่า นี่เราดูเขาผิดทีมไป ขออมตะก่อนนะ ให้ตัว buff แบบทำ buff สักนิดนึง โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ สภาพแบบนี้ ไม่ไหวแล้ว จบเถอะ <laughs> โอเค สู้ไม่ได้ครับ เราสู้ผิดทีมไปนะครับ ไหนดูทีมพอดี เกียร์น่าจะโหดมาก โอ้โห ชัดเจน เนี่ยนะ ก็เป็นเกียร์แบบจัดคละกันไปนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ทีมสุดท้ายที่จะสู้ จะให้ดูเฉพาะสังเกต เฉพาะเป็นมูลดุริยางค์กับบอสจระเข้นะครับ บอกเลยว่าแบบยืนหนักหน่วงมาก แต่ตามเมื่อกี้นี่คือไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปเลยนะครับ ไป โอเคครับ มาทีมนี้นะ ก็เป็นทีมที่น่ากลัวอีกแล้วนะ ถ้าแพ้กับทีมนี้อีกรอบหนึ่งก็จบเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ทดสอบ ก็เป็นการทดสอบไปนั่นเองนะครับ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนั่นเองนะ ไปลุยกัน ต้องชนะสิ ต้องชนะเท่านั้นนะ เพราะทีมนี้ก็เป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะ ชนะแหละ สภาพน่าจะชนะแหละ ลองปล่อยแค่ทีมนี้ดู อยากรู้ว่าเขาจะแล่หนืดหนักหน่วงแค่ไหน โอเค โดนพัด เอาละกันพายุครับ นี่นะ คือแบบข้อดี นั่นไง โดนลำนำเย้ายวน ทีมเขาน่าจะโดนแร่หนืดอยู่มั้ง เนี่ย เพราะผมปล่อยแค่2ตัวไง น่าจะแร่หนืดแหละมั้ง เหมือนปล่อยช้าๆเนาะ หรือไม่ทีมเขาก็อาจจะแบบแร่เยอะมาก ชินจัง ไม่ใช่ชินจังสิ ชินละสลับตำแหน่ง ยิงขีปนาวุธไปเลยละกัน ผมว่าเขาน่าจะโดนแร่หนืดแหละ ตัวแทบไม่ได้ปล่อยอะ โอเค นั่นแหละครับ โอเค แร่หนืดแหละ สภาพน่าจะแร่หนืด โอเค ก็ชนะได้แบบ ง่ายๆเลยนะทีมนี้ เดี๋ยวไปดูเกียร์เขาสักหน่อยละกันนะครับ ไหนดูซิ ไหนดูเกียร์ของแต่ละทีม ให้ดูตั้งแต่ทีมของคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ ของคุณมิลิมนั่นเองนะ นี่เกียร์ก็จะเป็นแบบ เกียร์จันทราสลับกับเกียร์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกียร์ฮาโลวีนด้วย ซึ่ง ก็เป็นทีมที่แบบใส่เกียร์ไม่ครบทุกตัวนะครับ ก็ชนะแบบง่ายๆเลยนั่นเอง ต่อไปมาเจอกับนี่นะ คนไทยนะครับ ชื่ออะไรอะ ไม่รู้ แต่ว่าทีมนี้ก็คือแบบ ทีมนี้ตอนแรกๆเลยคือมันไม่ตึงนะ เหมือนแบบ เพราะว่าแบบแร่เขาเยอะกว่าผมนั่นเองนะครับ แร่แบบติด 1,000 ทุกตัวเลยอะ บางตัวก็ 900 อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เห็นไหม แต่คือแบบเกียร์เขาดีกว่าผมมาก โอเค แล้วก็ทีมนี้ ทีมที่สู้ของคลิปนี้เลยนั่นเอง ก็เป็นทีมที่ใส่เกียร์ผิดนั่นเองนะครับ ดูจากชินจังนะ เป็นสายความว่องไว เป็นพลังตีกายนะครับ แต่ว่า ใส่เป็นตีเวท เหมือนเขาต้องการให้มันปล่อยตัวเร็วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ย คือเขาใส่ผิดนะ ไหวพริบก็ใส่เป็นตีกายแบบ ขัดใจมากเลย โอเค แล้วก็ทีมนี้ทีมที่แบบแพ้ไปนะครับ ก็ แบบเป็นเกียร์ที่แบบใส่คละกันมาก ก็จะมีทั้ง เนี่ย อย่างเบล คริสต์มาส ลีโอนาร์ด แล้วก็เป็นเกียร์ collabo ของเขาเลยนะ ก็จะเป็นริบบิ้นของเฮสเทียนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นท่านเทพของเบลนั่นเองนะ โอเค แล้วก็คนสุดท้ายครับ คุณกฤษดาหวังดีนะครับ U34 นะ น่าจะเพิ่งเล่น นี่ไง ไม่เพิ่งเล่นหรอก เล่นตั้งแต่นานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น ก็แบบเกียร์โว้ใส่ผิดอีกแล้ว <laughs> ใส่ผิดอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โห อันนี้ก็ถูกนะ แต่ว่าแบบมันบางไปอะ โอ้โห 91 ล้าน เนี่ยขัดใจกับเอลิสมากเลยอะ มันใส่ผิดอะ โอเคก็คลิปนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการให้ดูเป็นปั้นมูลดุริยางค์ Max นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เป็นคริสต์มาส full set ด้วยนะ แต่ละตัวก็แบบเนี่ย นี่บางตัวก็ไม่ได้ใส่บ้าง เพราะว่าพอใส่แล้วมันก็จะบางลงนั่นเองครับ นี่นะ ตอนนี้เรากำลังอัพชินละอยู่นั่นเองนะ เดี๋ยวจะได้กบดำอีกหนึ่งตัวก็วันนี้แหละ น่าจะ วันนี้แหละ คืนนี้ เฮ้ย อีกสองตัว พูดผิด คืนนี้เราจะได้อีก2ตัวนะครับ โอเค นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกเกียร์แบบเกียร์คริสต์มาสนะ นี่ อย่างอันนี้ก็แบบแร่แบบน้อยสุดๆ เพราะมันเป็นตัวแบบตัวทำ skill อะไรอย่างงี้ ผมต้องตั้งใจให้มันแร่น้อยอย่างนั้นเลยฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ